อ่ะถ้าอยากได้คะแนนต้องพูดเป็นไก่อีสาน
ค่อยอยากได้คะแนนค่อย fighter ค่อยเป็นนักสู้
บ้านเกิดมึงคนที่ไหนแน่วะ
นะแม่แตงโม แม่แตงโม
ร้านเขาแซ่บเกิน
งามมาจากใส่เหือ
ก็มึงเป็นโรคไง
เกิดที่มึงเกิดมาจองเงินจองท้องแถบก่อนแล้วมาเกิดดิ
ต่ออย่างนี้มาแล้วนี่นะ
คนขอนแก่นเขามากันตัวให้หนูชนะได้มันอีกกับว่าให้หนูชนะหนูบุกแต่แท้แตงโมแซ่บเวอร์สาขาขอนแก่นนะ
ไอ้มึงมามึงพนักงานกร่อยจริงพนักงานชาวต่างชาติคือ20 คนงานชาวต่างชาติคือ20 คน ลุมทุบเลยจ้ะ
สังฆทานล้อมรั้วสังกะสี
สวัสดีค่ะ นี่ฮาวสวัสดีวันตรุษจีนนะคะคิดถึงทุกคนจังเลยค่ะ
แล้วถามว่าทุกคนเขาคิดถึงพี่ไหม
ส
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนปีใหม่ๆก็เปลี่ยนนิสัยบ้างเนาะสันดานเดิมอะทิ้งไปสันดานเดิมอะทิ้งไป
สวัสดีค่ะ ยังไงคะวันนี้ไม่ได้เจอกันนานมาก
ไม่เจอกันนานมาก สิ่งที่อยากบอกกับบรรพบุรุษในช่วงตรุษจีนนะคะ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอารวมถึงแบบญาติที่เป็นไดโนเสาร์อะเมื่อก่อนคือญาติที่เป็นไดโนเสาร์อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกคนแล้วก็
ไม่ญาติที่เป็นป้าลูซี่ค่ะ
อยากเห็นป้าลูซี่อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกคนทำดีที่สุดแล้วแม้ว่ากระทั่งทุกวันนี้ทำเหี้ยทำชั่วก็หนูเชิดค่ะหนูเชิดค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าหนูอยากใช้ชีวิตให้คุ้มนะคะ
ถ้ามีอะไรอยากบอกพระบุรุษก็คิดถึงนะคะปู่ย่าตายายถึงแม้ว่าเราจะเกิดมาไม่ทันก็ตาม
นี่ว่าทุกคนน่ะต้องมีบรรพบุรุษถ้าไม่มีบรรพบุรุษหรือก็ไม่ใช่คน เป็นแบบว่าผีปู่ย่าภาคเหนือเรียกว่าผีปู่ย่าก็ต้องบอกว่าท่านคอยปกปักรักษาลูกหลานเวลาเรากลับบ้านไปตอนปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปกราบไหว้ท่านแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นบรรพบุรุษของจีนใช่ไหมครับ
ก็จะมีการเผากงตรงกงเต็กอะไรกันไปเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของ
ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์
ข้าน้อยเชื่อว่าเกินครึ่งในฮอนี้ งง
ก็ต้องแต่งหน้าเป็นคนจีนหน่อยไหมจริงๆเราก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ใช่คนจีนเนาะแต่ได้ข่าวว่าสถานที่นี้ มีผีจีนอยู่นี่ที่ชื่อตือใช่ปะเพราะว่าข้างหน้าเห็นยันเป็นภาษาจีนเลยอะ
ตรุษจีนตรุษไทยเธอ ทุกบ้านมันจะไหว้ถูกไหมทุกบ้านจะไหว้มีขนมหยิบกล่องพลาสติกไปขอส่วนบุญค่ะเธอแบ่งไก่ย่างให้เรากินบ้างสิแบ่งถ้วยฟูแบ่งเขาเรียกปุยฝ้ายแบ่งขนมเข่งอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นช่วงขอค่ะแล้วเอาไปขายต่อ
<laughs> ตุ๊ดไทยเหรอ คืออันนี้ไม่รู้จริงๆต้องบอกต้องเรียนตามตรงว่าคือ เราก็ไม่ใช่ตุ๊ดเนาะเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าตุ๊ดไทยเขาทำอะไรกัน ห้ามด่าดีกว่าค่ะ วันตรุษจีนเราต้องพูดเพราะพูดดี เพราะฉะนั้นวันนี้ห้ามด่าใครด่าถือว่าเป็นอัปมงคลถือว่าเป็นกาลกินีก็จะทำให้ชีวิตทั้งปีไม่รุ่งเรือง ต้องรอดูเลยนะคะวันนี้ใครจะด่า
ห้ามกินเนื้อสัตว์ไหม
ว้ายทำไมอ่ะ
ให้มาหันบริโภคมนุษย์ด้วยกันเองเพราะว่า มันสามารถกินได้โดยที่ไม่ต้องกลืนไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามตอแหลจริงๆเขาคือแม่ขอตลอดแม่ขอทุกวันห้ามตอแหลแต่ว่าตรุษจีนก็ขออย่างหนึ่ง
ค่ะ
เป็น list เลยว่าอย่าตอแหลได้ไหมลูกมันเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถามว่าทำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเชิดไม่ได้ค่ะเชิด
ไม่รู้ว่าเราคือถ้าอยากรู้ว่าเล็กไหมก็ต้องมาดูอะค่ะก็ต้องมาเทียบกันดูก็มาถอดกางเกงให้ดูเลยว่าเล็กหรือเปล่าใช่ไหมใช่สิ่งนั้นไหมล่ะที่คิดกันนะฮะ อยากจะให้ตอบดีนักมาเปิดให้ดูเลยค่ะว่าเล็กไหม
ไม่เล็กผมไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับไม่เล็กผมไม่เล็กนะครับใช้พอดีไทยๆโดนทีแฟบแฟบสาวๆเสียวๆไม่เจ็บด้วย
ดูขนาดตัวค่ะก็ดูก็เดาเองอ่ะเขาว่าจะเล็กหรือไม่เล็ก ก็ลองทุกลายนะ
อีดอกลูกแพ้อีดอก
ลูกแพ้ครับผม
ผู้เข้าประกวด3คนนี่แย่มากเลยนะแบบไม่เคยตรงเวลาเลย
ไม่เดี๋ยวก่อนเขารู้หรือยังว่ามีผู้เข้าประกวด
คือเดี๋ยวนะอันนี้คือรายการอะไรคะป้าให้หนูมาถ่ายเหมือนเดิมปะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พูดว่าค้าหรือครับ
คะ
รายการนี้ชื่อว่ารายการผีสามนางสางผมใส่กันดีกันขนมชั้นโกรธกันขนมเค้ก
สังฆทานล้อมรั้วสังกะสีค่ะ
พูดได้ไหม
ป้า อะไรไปรวมรั้วอะไรสังกะสีอะไรแล้วก่อนนะ
รายการนี้คือชื่อนี้
ใช่ไหมคะ
ลองพูดสิ
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะลอง
ก็จิกีกะ ก็จิกีกะ อีสางนางไม้อะไรก็ไม่รู้ค่ะแต่สังกะสีก็มานะ
แต่ว่าวันนี้รายการสังฆทานล้อมรั้วสังกะสีอยู่กับผอ.แตงโมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้บอกเลยนะคะว่าอาหมวยมาอาหมวยมีค่ะ
อร่อยค่ะ เอาไว้แบบสมัยอายุแบบ12 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้า
มีความเป็นหมวยอยู่ตรงไหนบ้างในตัวเอง
หน้ามาไง
หน้าม้า
อุ้ยตายละ
จริงหรือเปล่า
ซึ่งวันนี้ธีมของเราคือตรุษจีนตุ๊ดจีน
ตุ๊ด จีน
วาย
วันนี้เราคือรายการที่เป็นรายการที่คนดูประมาณแบบว่า 2,000 กว่าล้านคนในโลกใบนี้
จริง
วาย
รายการเราอ่ะคน
เดี๋ยวนะตุ๊ดจีนคือจะบอกว่าแถวบ้านหนูเนี่ยเขาไม่ค่อยพวกเชื้อจีนเขาไม่ค่อยลูกเป็นกระเทยเท่าไหร่นะป้า
เขาให้เป็นอะไร
ขอให้เป็นไร
เป็นอาเจกเป็นอาเจกอาเจกแปลว่าอะไรคะ
อาเจกเป็นว่าคุณอา
อ่า
อ๋ออาผู้ชายไหม
อาตุด <laughs> ผู้เข้าแข่งขันคนแรกมา
พร้อมไหมคะผู้เข้าประกวด
ว้าย mentor อะไรเนี่ยมาสิ แค่กินแล้วออกไข่
มาแล้วค่ะ
แล้ว อีนี่ออกมาอีกทีอ่อมเลย
ตอนพี่แม็กเดินออกมาทุกคนเหม็นเน่ามากไม่รู้ว่าอืดมากี่วันแล้วเหมือนบุปผาราตรีเลยอะ
อะไรอ่ะป้า
อีนี่เป็นตุ๊จีนเป็นกาย
โอ้โห พี่แม็กนี่เขาไม่เข็ดเลยเนาะแต่งตัวเต็มแล้วก็ตุบอ่ะเขายังไม่เข็ดเนาะมารอบนี้แต่งเต็มอีกแล้วจะมีซีนร้องไห้ไหมเนาะ
เดี๋ยวก่อนขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยอีไก่นี่ไก่ไว้เจ้าเหรอ
ค่ะสวัสดีกันมาทั้งสามท่านค่ะ
ดูเป็นไก่ไหม
ไม่เหมือนไก่อ่ะเหมือนพระวัดปากกรรมฐานเหมือนพระวัดปากกรรมฐาน พระมาบิณฑบาตบออย่างเงี้ย เพิ่นมาจังหันบอกหรือว่าเพิ่นสิมาให้ทาน
วันนี้หนูขออนุญาตนะคะวันนี้หนูเป็นไก่ไหว้เจ้าค่ะเพราะว่าตรุษจีนนะเราจะนึกถึงไก่อะไรอย่างเงี้ยของกินไก่เข่าส่วนกวางอะไรอย่างเงี้ย
หนูจะเลิกสั่ง
ถ้าเอาหนูไปขายนะรับรองลูกค้าตึมเพราะว่าอร่อยมาก
ว้ายว้าย อะไรตรงไหนคะเดี๋ยวดูสิคะ
เนื้อนมไข่หนูมีครบค่ะ
นี่ถ้าเป็นเจ้านี่ไม่กินนะกลัวท้องเสียไม่เดี๋ยวก่อนนะ inspiration ของเธอทำไมถึงต้องเป็นไก่
ตัวจริงของหนูว่าเวลาหนูถึงอ่ะหนูจะชอบไปขอไก่บ้านคนอื่นเขากินไงแบบว่าไก่แบบต้มน้ำปลาเขาจะให้หนูกินอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยเอออยากมาเป็นไก่ไว้เจ้า
ไม่ป้าคือ ยังไงก็วัดป่าธรรมดา คือจะฉันข้าวยังคะ
พี่แตงโมตัวจริงน่ารักจังพี่แตงโมตัวจริงน่ารักจัง
อย่าไปแอปชมจะไม่ให้คะแนนหรอก
เดี๋ยวหยุดก่อน ขอความเห็นใจ
พี่แตงโมคะ
ค่ะ
ถ้าพี่เลือกหนูหนูจะตามเพื่อนและกลุ่มแฟนคลับช่องไปกินร้านพี่ทุกวันเลยค่ะอย่างน้อยวันหนึ่งพี่จะได้1 ล้านบาท
แล้วร้านกูล่ะ
ร้านป้าไม่ค่อยก็ดีได้เหมือนกัน
ไม่ถูกใจเท่าไหร่นะป้าเพราะว่าหนูอ่ะ
ว่า
ไม่ต้องพาเพื่อนไปกินค่ะมึงต้องพาผู้ชายไปร้านฉัน
งั้นหนูจะพาผู้ชายไปค่ะเพื่อนหนูหล่อมากเป็นนายแบบฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชอบคนดำแดดทำ
ดำแดดค่ะ
เขาชอบแบบไทยบ้าน
9 นิ้ว
ไทยบ้าน
ดำแดดค่ะแบบไทยบ้าน9 นิ้วขึ้น
โอ๊ย
ถูกใจละสิ
เดี๋ยวก่อนนะหยุดยืนเฉยๆช่วยวิจารณ์ชุดทั้งหมดทีครับ
คือชุดทั้งหมดเหรอป้าหนูคิดว่า มันดูยังไงไม่รู้มันไม่ใช่สีของไก่ มันเป็นจีวรพระ
แล้วหัวไก่คือดูเหมือนเป็นแบบ
หันข้างซิดูสิ
สีดูก้น
ยังไงอ่ะ
เหมือนพวกฤาษีที่ใส่หมวก
เหมือนเลยนะฤาษี
ฤาษีประทับทรงแบบว่าใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ย
และตีนไก่อ่ะ
มันเหมือนแบบตอนนี้หน้าหนาวคนแก่แถวอีสานจะใส่ถุงเท้าแบบเนี้ยคือแล้วก็จะผิงไฟอ่ะเห็นปะมีไฟตรงนี้แล้วก็ใส่ถุงเท้าแบบนี้คือมันไม่เหมือนขาไก่เท่าไหร่นะ
ถ้าจะให้หาข้อดีในไก่ตัวนี้อ่ะมีอะไรบ้าง
ทู่ ที่ถือมา
เกลียดอ่ะ
ทูบที่ถือมาคือเห็นไหมป้าเห็นไหมอันนี้ลวดลายทูบได้
สวยสีทองมี
ได้
ถาดเหรอคะถาดเหรอคะ
ใช่ลายถาดได้โบตันถูกต้อง
คือทั้งตัวนี้สิ่งที่ดูมีคุณค่าที่สุดคือธูปและถาด
ไม่เรียกแล้ว
เหมือนดูเอาผ้ามาทำผ้าคือมักง่าย
มักง่าย
มันเป็นชุดหนังไก่ที่ดูแบบพ่นสีอะไรอย่างเงี้ยป้าป้า แต่งหน้าให้ดูแบบหน้าแอมอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่
จะต้องพูดถึงแบบเขาประมาณ4 คำเนี่ย จะต้องพูดว่าอะไร
อีผีบ้าเอ้ย
น่ารักว่ะ
เฮ้ย
น่ารัก
มันดีไปอ่ะ
อีปอบทางมือ อีปอบทางมือ
แปลว่าอะไร
เอาคนอีสานด่ากันไงอีปอบตำมึงไง
แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็ประมาณว่าแบบอีนี่เป็นปอบแล้วมีอะไรมาตำมึง
อ่ะถ้าอยากได้คะแนนต้องพูดเป็นไก่อีสาน
ค่อยอยากได้คะแนนค่อย fighter ค่อยเป็นนักสู้
บ้านเกิดมึงคนที่ไหนแน่วะ
นะแม่แตงโม แม่แตงโมคนสวย ตะพึงน่ารักคาวาอี้โกโกวาเยสกะ
อันนี้คืออีสานเหรอวะ
หมดเวลา ไป
ให้ไปจุดธูปนะคะ
ไปจุดธูปขอพรเลย
ขอพรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันรอบไฟ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ร้านเขาแซ่บเกิน
ถ่ายไปทั้งหมดถ่ายนะป้า
หรอ
ใช่ จริง
เจีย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  คือจะมากินโชว์คือจะเป็นสาวจีนกินแซ่บ
เป็นกระเทยหมาล่าเหรอ
ปลาดาผักแอป
แม่คือหนูจะมากินแบบกินเยอะแต่มันร้อนอ่ะ
ต้องกินโชว์
มันมีกินโชว์
วันนี้ชุดคืออะไรคอนเซ็ปต์คืออะไรกระเทยหมาล่า
เป็นสาวจีนกินแซ่บ
ไม่ลดอันนี้คือไม่ลดอันนี้คือ โชว์สันเจิ้น
ฟังนะ นี่ อ่ะหยุด1 2 3กิน
กินแซ่บประมาณนี้
กินแซ่บต้องเป็นอย่างนี้
ดูแซ่บแซ่บ
ป้ามันคือการที่ต้อง
แล้วก็กินแล้วก็นี่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ไข่เนี่ยกินกันทั้งลูกเลย
ใช่ค่ะคือมันจะกินอย่างนี้แหละหนูเลยขอให้อีนั่นน่ะมาลงมาก่อนมันจะได้เย็นไงแม่
ได้กินไข่
เรามีน้ำเย็นไข่
กินไข่พร้อมผักแอป
เรามีน้ำเปล่าเรามีน้ำเปล่า
ร้อนมาก
เอาน้ำเปล่าไหม
กิน หนึ่งลูก
หอม
สองตาม ลูกที่สองตาม
แล้วแบบอีดอกร้อนมากใจถึงมากเนี่ยที่กินอย่างนั้นน่ะตอนนี้ล่าสุดได้ข่าวว่าจะไปโรงพยาบาลเพราะปากพอง
ก็เอาอย่างนี้เอาใหม่ อ่ะแก้ไข ไม่
เย็นยา
มันกินแค่ข้างนอกข้างในมันยังร้อนอยู่นะ
ลองผ่าไหมผ่าดูก่อน
สาวจีนกินแซ่บชัวร์ กำลัง
ต่อไปจะเป็นโชว์ผัดข้าว
ไม่ได้เลยไม่กินแซบเลยอ่ะเป็นนี่กินไม่หิวตามนะพี่มอส
เราแซ่บยังไงเราแซ่บยังไงเราแซ่บยังไง
เป็นคนแซบที่เนี้ยพอได้ไปกินร้านแตงโมแซ่บเวอร์ มันมีอะไรที่มันแซ่บกว่าเราไง หนูสั่งตามปกติเผ็ด
หยุดนะ ที่ร้านเขามีแต่ลูกค้าเป็นคนไม่ได้มีหนูมาสั่งหนู กิน
ไม่ที่เขาบอกว่าเขาไปกินแซ่บที่ร้านมา
ไปกินที่ร้านมาอาจจะบอกคือร้านมีความแซ่บมากเราอยากจะบอกว่า ไม่แม่เราต้องสั่งเผ็ดน้อยเราจะกินได้หมดร้านเขาแซ่บเกิน
ถ่ายไปทั้งหมดถ่ายนะป้า
หรอ
ใช่ จริง คือเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
คือมันเมื่อกี้คือแบบว่า
เกิดอะไรขึ้นก่อน
ดึงปลั๊กทิ้งเลย
ป้าไม่พอใจ
ใช่คือการกินแบบดูแบบสาวจีนดูจนมาก
หยุดกินหยุดกินหยุดกินพอ กล้องตัดไปแล้วทุกอย่างจบ
ไม่มี
ตัดแล้ว
ไม่ใช่ที่จบฝั่งเราเพราะกล้องฝั่งนาง
<laughs> พอเลิกไป
เลิก
แม้ว่าเขาเคยไปกินร้านที่ร้านแตงโมแซ่บเวอร์เราก็ไม่สามารถ
คือหนูชอบนะคือ
หนูไม่มีสิทธิ์พูดแล้วหนูขึ้นบนบ้านแล้ว
เจ็บคอ
หนูไม่มีสิทธิ์แซ่บเลยเหรอ
ไม่
มีแซ่บมึงกินแซ่บมึงควรที่จะเตรียมอะไรที่มันแซ่บๆไหมในเมนูที่จะมากินคือมึงต้มไข่ใส่มาม่า ซึ่งมันดูดูปัญญาอ่อนดูเสียสติที่สุด ซึ่งมันตรงกับพี่ แต่คำว่าแซ่บ
เราดูเขาจะเห็นความแซ่บในตัวเขาไหม
ไม่เลย
เอางี้3 คำที่จะต้องพูดถึงเขาคืออะไร
อีดอกทองอีดอกทอง
มีอะไรอยากจะพูดถึงกับ mentor ไหมคะ
ติดตามมานานมาก
ตอแหล
แตงโมกินแซ่บใช่ไหมคะ อ๋อแซ่บเวอร์
เห็นแล้วชื่อพูดชื่ออย่างผิด
หนูชอบหนูอยากมาโชว์กินให้เขาเห็นไง
ไม่มี
หนูว่าเรื่องนี้ผิดที่ป้า
การกิน
ป้าให้หนูมาตอนที่น้ำมันลวกลิ้นน่ะมันจะไปกินได้ยังไงล่ะ
ผิดที่แต่ตั้งแต่การวางแผนแล้วเราก็คาดหวังว่าหนูจะทำมาได้ดีกว่านี้แต่ตอนนี้การแสดงของหนูมันสิ้นคิด
อะไรจะมาต้มมาม่าให้กิน
ป้าใส่ได้รองเท้าค่ะอย่าปามา
และหน้าตานี่พูดตรงๆนะขอแนะนำนะ
เดี๋ยวหนูจะไปเล่นหนังจีนต่อค่ะ
ไปทำหน้าใหม่ไปไปทำหน้าใหม่ไป
10 10 10 ไปเลยจ้ะ
ไม่คือมันดูมันง่ายไปหมดเลยคือการต้มมาม่าใส่ไข่ คือหนูจะบอกว่าเมนูมันแซ่บช่วง
แซ่บกี่โมง
แซ่บกี่โมง
ฝั่งนั้นหยุดไม่มีอะไรที่น่าสนใจหนูเลิกเถอะเลิกแล้ว
ทำไมคนลำปางทำได้แค่นี้อ่ะ
ก็จริงก็จริงคนลำปางอย่างนี้แหละค่ะสิ้นคิด
ใช่ไหมเนาะจริง
มันแย่มาก
มันแย่มาก
ไปเลย
แย่มันแย่ตั้งแต่ป้าตัดกล้องตัดแล้วค่ะ
โอเค
เอาจริงป้าหนูรู้สึกเหมือนหนูโดนรับน้องในวินเซียมยูอะตอนเนี้ย
หยุด กินแซ่บช่วง
เดี๋ยวชุดนะชุด
สกปรก
พร้อมยังคะกรรมการ
พร้อมค่ะ
มา
หมายเลข3
งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักแน่
พัน
ยังจำได้ใส่แต่ลีจะติดน้องต่างจังบางตากันสวัสดีค่ะพี่แตงโมสวัสดีค่ะดิฉันนะคะซื้อบีมาแล้วค่ะมาจากขอนแก่นนะคะประธานขามแกเสียงแขนดอกคุณสื่อร่วมใหม่ร่วมใจคุณเสี่ยวเที่ยวเมืองแก่นครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรเน่
หยุด
ค่ะ
หายใจทั้งปีกเหรอ
ฮะ บี คือจะแต่งเป็นนางฟ้าวิกตอเรีย เธอเป็นได้แค่นางฟ้ามาลาเรียค่ะ
เดี๋ยวฟังนะจีนตรงไหน
อันนี้ไม่สีแดงค่ะหนูเป็นจีนเทาหนูเป็นจีนเทา อันนี้ลงมาจากปอยเปตเลยค่ะ
เดี๋ยวนะป้าหนูว่ามันคุ้น
ชุดเหมือนนิสามณี
ๆไม่ตู้ไปรษณีย์ติดปีก
แล้วไงแล้วจีนตรงไหน
จีนมันสีแดงคุณแม่เป็นตุ๊ดจีนหนูเป็นตุ๊ดจีน
มันเป็นเทรนด์สาวจ
เทรนสาวจีนค่ะ
อ๋อเทรนสาวจีนเทรนสาว
ีน ที่เขาแต่งตัวแบบว่าจะเอาเทปมาพันตัวแต่ว่าอันนั้นเขาเป็นแบบ
อ่ะพูดว่ายังไง
DHL
มันเหมือนท่ออะไรที่อยู่แถวอีสานท่อส่งไฟหรือท่อ
ไม่เหมือนค่ะพี่แตงโม
ส่งน้ำเสีย ท่อส่งน้ำเสียที่อยู่เขื่อนอุบลรัตน์ขอนแก่นใช่ไหม
บอแมน
คือบอกคอ
อันนี้ยุอันนี้รับตะของ
ป้าว่าเหมือนอะไร
ป้าดูไปตอนนี้ป้าดูเหมือนแบบ เหมือนหมูยอที่เวลาเขา แหนม หมูยอ พูดได้แค่นี้
นี่รองเท้าคือ อะไรอะป้า
หนูจะบอกว่า รองเท้ารับเสื้อเสื้อรับปีกปีกรับหน้าแล้วก็หน้ารับกรรมค่ะตอนนี้ปีกรับหน้าแล้วก็หน้ารับกรรมค่ะตอนนี้
มันไม่รับอะไรกันเลยตอนเนี้ย
ให้3 คำ
อีอ้วนหยืออีอ้วนหยือ
แต่ของมันว่าสูงแตงหญิงกระต่ายแจ้งซ้ายกับพินาศแตงหญิงกระต่ายแจ้งซ้ายกับพินาศ
แสงสีแดงประกบ your body เธอรู้ไหมว่าฉันต้องการเธอโอ้อย่าทำให้ฉัน
สูงบ้าง
ใช่ไหม อย่ามาเถียงนะมันจะโดนหักคะแนนเลยนะมันด่าหนูกลับเป็นภาษาอีสานป้า
เธอด่า mentor ไม่ได้นะ
เขากับเป็นคนบ้านเดียวกันน่ะล่ะเฮือเป็นคนขอนแก่นเป็นคนเขาสวนกวางเป็นว่าไหนเป็นยังสิบ่หูเฮ้อ วันนั้นเห็นใส่ชุดมหาลัย ไปใส่ชุดมหาลัยไปเด็กอุ้ยเป็นผู้เฒ่าวสันเฒ่ากับเฒ่าไปใส่ชุดนักศึกษาอะไรกับผู้ชาย บางมือกับแต่งเป็นผู้ชายโอ้ยข่อยละมันเงือเติบหลาย ผู้หายกับผู้หายแต่งผู้ชายคนนะ
สรุปใครเป็น mentor หนู
หนูรอ mentor ที่เป็นคนอีสานมานานแล้วคุณมาตรการ
มาสิ คือ ขอคอนเซ็ปต์ชุดอีกรอบหนึ่ง
คือชุดนี้ถ้าเกิดจะอิงกับธีมเราก็คือเป็นตุ๊ดจีนค่ะคือมันเทรนด์จีนกำลังมาแล้วก็เป็นสีแดงมาด้วยอะค่ะตอนนี้ใช่
แล้วคนใส่เป็นตูด
เป็นตุ๊ดด้วย
เป็นลุง
เป็นลุง
มีหนวดด้วย
ง้ามาจากใส่เหือ
ก็มึงเป็นลุงไง
เกิดขึ้นมาก่อนมาจองเงินจองท้องแถบสองแล้วมาเกิดดิ
ว่าจะมาตีแผลต่อของยิ้มอะไรกันอีกนะเนี่ย
คนขอนแก่นเขามากันตัวให้หนูชนะได้มันอีกกับว่าให้หนูชนะหนูบุกแต่แท้แตงโมแซ่บเวอร์สาขาขอนแก่นนะ
ไอ้มึงมามึงมาพนักงานกร่อยจริงพนักงานชาวต่างชาติคือ20 คนพนักงานชาวต่างชาติคือ20 คน ลุมทุบเลยจ้ะ
แต่นี่เขามีความเป็นแบบวิกตอเรียด้วยนะมีของมีเป
ดูใส่ใจไป
ไปไหนอะ
นี่ดอกข้างหลังเหมือนตู้ไปรษณีย์มาก
หันหลังนี่หันหลังหันหลังหันหลัง
น้องอึ่งลึงหมายถึงว่าอ้วนอ้วนอึ่งลึงเองเลงคือมันไม่ได้ ไม่ควรที่จะแต่งธีมนี้เลยด้วยซ้ำ
อ่ะลองร้องเพลงลองร้องเพลง
เพลงหมอลำได้ไหมขอหมอลำได้ไหมขอหมอลำเดี๋ยวบอแตงมาแตงมาแตงมา
เอาได้เอาเลย
แตงโมลูกโตๆกันหวานไม่รับประทานถูกอกถูกใจแตงโมจินตลามามาไอแตงโมจินตลามามาไอถูกอกถูกใจเจ๊แดงจะวาย
อะไร
พี่กายอายเคยซื้อเสือพี่กายอายเคยซื้อเสือกับผ้าถุงละฝากน้องสามโตมากับกระโปรงละสีสวยดอกไฟ ปีหน้าอยากเที่ยวงานซื้อบักตาให้น้องกินไหลหน่วยซื้อบักม่วงให้น้องกินไหลหน่วยซื้อกับบัวเห็นเป็นตั๊กแอรอเจ้าแต่แผนก็แขนน้อง
เดี๋ยวหยุด
มันต้องรับยาความดันแล้ว ควรหยุดก่อนแล้วก็ไปกินยาความดันก่อนไม่ได้
หนูลองพูดแบบภาษาคนสิ
วันนี้ธีมของหนูที่จะใส่ที่มีปีกมาเพราะว่าได้ยินมาว่าชุดสีแดงวัน
หมูบินหมูบิน
จบเธอหยุดเฉยๆเรียกอีสองคนนั้นลงมา
อีสองตัวอีไม่สวยลงมาเซ่มาประชันกันหน่อยเซ่
อ๋อ
สามคน
ค่ะ
วันนี้
ค่ะ
พูดได้เลยว่า
ค่ะพูดเลยค่ะ
ผิดหวังกับภารกิจมาก
ทุก EP ผิดหวังทุก EP ไม่เคยดีใจสัก EP เลย
ไม่อยากตัดสินแล้วอะ
ไปทานข้าวกัน หนูก็เริ่มหิว
คำเดียวที่พูดได้สั้นๆคือหดหู่ฉันรู้สึกว่าแบบเธอเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะถ้าถามว่า3คนนี้ ทำได้ดีหรือยัง ยังไม่ได้มาตรฐานของรายการผีสามนางสางผมใส่กันดีกันขนมชั้นโกรธกันขนมเค้ก
สังฆทานล้อมรั้วสังกะสี
เธอยังไม่ได้มาตรฐาน
ทำดีแค่ไหนก็ไม่เคยเห็น
ค่าโชว์เป็นว่าโชว์อย่างโชว์แฟชั่นอย่างบอกแฟชั่นกุสยามอู้แต่ของเป็น organizer เป็นบอสขอบอกตรงๆกับบริงานปานันดอขอบอกตรงๆกับบริงานปานันดอแต่ละคนน่ะอย่ามาบอกผืนคนอื่นเขาหลาย
อย่ามาแจกแม่ฉันจะถูกนะ
รอเล่น
ขอคะแนนคนที่หนึ่งพูดมา
เป็นภาษาอีสานได้ปะคะ
ได้
หนูพูดเล่นแต่หนูพยายามจะพูดนะค่อยเป็นไก่ไหว้เจ้าค่อยเหมือนไก่บอ ค่ะวันนี้เป็นธีมไก่ไหว้เจ้าค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ใช่คนจีนแท้อะไรอย่างเงี้ยเราก็นึกถึงว่าถ้าเป็นตรุษจีนเราทำอะไรบ้างเราก็นึกถึงการที่ไปขอไก่บ้านคนอื่นเขากินก็เลยมาเป็นธีมนี้อย่างที่เห็นนะคะว่า
และที่ออกมาคือเป็นพระกรรมฐาน
เป็นไก่เขาสวนกวาง
ไก่เขาสวนกวางไก่ที่อร่อยที่สุดในโลก
โบมก็เห็นจีวัดพระบอล
เห็นยุ่งนี่ละ
ไปปฏิบัติที่วัดได้เลยเตรียมบวช
หมายเลขสอง
สาวจีนกินแซ่บ
จะให้หนูขอคะแนน หนูขอไม่ออกเลยค่ะหนูไม่รู้จะเอาความดีตรงไหนมาขอ
แล้วหันหลังซิหันหลังซิ แล้วพูด พูดรายงานตัวหันหลังเนี่ยหันหลัง
มันจะ
หันหลังแล้วพูดกับกำแพงไปเลย
กายภาพไปไหม
หันหลังแล้วพูดกับกำแพงพูดไป
หนูขออ่ะ คือหนูไม่รู้ว่าหนูจะเอาอะไรมาแบบมาไฟออกคะแนนแต่ว่าหนูคิดว่าหนูอ่ะคิดมาดีแล้วแต่ป้ามาสลับคิวหนูเองอ่ะป้าตือ จริงๆหนูจะกินแซบก็ได้ หนูคิดมาแล้วว่าหนูจะกินไข่ต้มยางมะตูมอ่ะแบบทีเดียว10 ลูกให้พี่แตงโมดูแต่ว่าป้าไม่คิดสงสารลิ้นหนูเลย
หมดเวลา
ดีอันนี้ดีมาก
อันนี้ดีกว่าที่เมื่อกี้มึงนั่งแดกให้กินเอกใช่ไหม
เลย
พี่เติบหลาย
สาม ภาษาไทย
พี่แตงโมคะพี่แตงโมคะ พี่แตงโมมองเห็นอะไรในตัวบีที่คนอื่นมองไม่เห็น
พี่บีเห็นอะไรในตัวชาที่ตอนนั้น mentor อีกสองคนไม่เห็น
เราเป็นคนขอนแก่นด้วยกันนะคะแล้วก็บีคิดว่าพี่แตงโมอ่ะเห็นบีแบบมีความสามารถอยู่แล้วคือวันนี้พี่แต่งตัวมาก็อาจจะเห็นเงาพี่แตงโมตอนเด็กๆใช่ไหมคะเงาพี่แตงโมตอนเด็กๆใช่ไหมคะ ตอนเด็กๆอ่ะแล้วก็เป็นกระเทยแบบอย่างนี้เหมือนกัน
ไม่ใช่ค่ะป้าตอนเด็กหนูแอปเกย์
ผมก็เป็นเกย์ครับผมเป็นเกย์อยู่ครับ อย่างเงี้ยค่ะก็ ขอคะแนนให้ผมเลยนะครับ
และผลการตัดสินผู้ที่ผอ.แตงโมจะให้เป็นผู้ชนะได้แก่หมายเลข ตัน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 
สาจิตจิตจับค่ะ
ไม่ค่อยเห็นด้วยกับผอ.แตงโมนะพูดตรงๆเป็นการแสดงที่แย่ที่สุด ดีอยู่อย่างเดียวคือใส่ชุดกับหลัง
ถามผอ.แตงโมดีกว่าว่าทำไมถึงตัดสินใจให้สาวจีนกินแซ่บ
รางวัลที่ได้คือ
ว้าว คือด้วยความไม่พร้อมเลย คือมึงกินอะไร มึงคิดได้ยังไงที่การเอามาม่ากับไข่มากินโชว์ ซึ่งมันดูไม่พร้อม หนูเป็นคนเสียสติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้หนูก็ให้คนเสียสติ
หันหลังก็ถือแค่หมู
ไม่เราเพิ่งทำอย่างนี้
เราพี่ขับทั้งวันมา
อ๋อทำเป็นตา ที่ทำเป็นตา โอเคจบ
เ
อยากจะขอบคุณ mentor ไหมจ๊ะ
อยากจะขอบคุณค่ะที่พี่ผอแตงโมนะคะเล็งเห็นถึงความสามารถและศักยภาพของดิฉันนะคะที่ปรับให้ฉันจากครูคศ2เป็นครูคศ3และดิฉันเชื่อว่าดิฉันจะ
หันหน้าตรงๆหน้าตรงๆ
ตั้งใจสอนหนังสือค่ะ
จ้าและวันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าวันนี้รายการเราก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการแข่งขันถูกไหมฮะ
ค่ะ
จริงค่ะ
คิดว่าวันนี้การแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ไม่มีคำเลยค่ะคำไหนเลยก็นอกจากคำว่าเสียสติ
อ่ะยังไงก็ตามเจอกันนะคะกับรายการผีสามนางสามผมใส่กันดีกันขนมชั้นกรอบกันขนมเค้ก
สังฆทานล้อมรั้วสังกะสีได้ใหม่นะคะกับตู้ซ่อนหมีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้ววันนี้ขอบคุณผอ.แตงโมมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้กงสีฟ้าชัยค่ะ
ชินนี้ตัวถังแจ๊จ้า
ไม่ว่าอะไรค่ะ
รวยๆเฮงๆ
คือขอเล่าก่อนเพชรป้าตือเป็นไรมากป้านี่คือจะสลับคิวคือตัวเองอาจจะมาอันดับ3เพราะว่าให้น้องฝึกงานเอาหม่าล่าไปอุ่นแต่น้องต้มมาใหม่คือเดือดมากไข่จากยางมะตูมเป็นไข่สุกค่ะคือกินไม่ได้กับผอ.แตงโมจะให้ลงมากินในโชว์เดี๋ยวนั้นเป็นไงล่ะคะระเบิดไปเลยสิ
คือเดาอยู่แล้วว่าพี่แตงโมต้องตัดสินอะไรสักแปลกๆวิปริตสักอย่างหนึ่งแต่ไม่คิดว่าจะมาเวนี้ค่ะก็ตกใจเหมือนกันนะก็รับได้อะไรอย่างเงี้ย
ถึงแพ้ชนะไม่เป็นไรแต่ว่าป้าตือนี่ชมใหญ่เลยวันนี้เอาง่ายๆคือชีด่านี่น้อยสุดก็ถือว่าดีละพี่แตงโมไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ป้าตือชอบก็โอเค
ฉันมาทำไม กูไม่เห็นอย่าง คือมาดูความเสียสติหรอหรือว่ายังไงแล้ววันนี้เสียสติพอหรือยัง
คัด